ทุกคนคะ นี่เจออีกแล้ว นานๆเจอนะคะทุกคนค่ะ นี่นะอุ้ยมีเจ้าของ เอาไล่ออกไป เสียวทุกคนเจ้าของเฝ้าเลย นี่นะทุกคนค่ะ จะดีหรือไม่ดีไม่รู้เดี๋ยว ป้าหนูจะพาไปตัด ขานะคะทุกคน ถ้าไม่ดีเราก็ทิ้งไง เอาไปก็หนักเนาะนี่ ได้อีกแล้วทุกคน <laughs> นี่ เจออีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้าหนูจะถอนไปกองนะทุกคน ถอนไปกองไว้ เดี๋ยวป้าหนูก็จะตัดขาทีเดียวเลยเนาะ แต่ป้าทำคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแฟนจะถอนไปหมดนะทุกคน ไม่ได้เลยนางเห็นเห็ดไม่ได้ทุกคนค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคน ไม่รู้จะทำ ออกมาดีไหมคลิปวันนี้ ไม่รู้จะเสียไหมทุกคน รอชมต่อ อย่า นี่ เดี๋ยวป้านุชจะพามาต่อตรงนี้นะ อีกดอกหนึ่งทุกคน ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละทุกคนตาค่อยๆหาเอาเนาะ ป้านุชก็จะตัดขานะทุกคน ตัดขาทำความสะอาดเนาะ ทุกคนจ้า นี่นะคะ เว้นตา มีเอ็นเกรงเว้นตาเยอะๆ อย่าตีแต่เดี๋ยว คนขา แฟนป้านุชเขาจะ เก็บก่อนนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคน เขากำลังเกิดนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุชไม่ผิดหวังนะ ไม่ผิดหวังเลยเนาะ นี่ ทุกคนค่ะ อวบๆใหญ่ๆทุกคน เห็นไหมคะ นู่นอีกดอกทุกคน นี่อีกดอก นี่อีกดอก ว้าว ว้าวทุกคน ดูนะคะ ว้าวฝนตก 3-4 วัน วันนี้เว้นอีกครึ่งวันเดี๋ยวตอนบ่ายจะตกอีกทุกคน ตอนนู้นก็รีบออกมาดูเนาะทุกคนจ้ะ ได้เห็ดอีกแล้วทุกคน วันนี้ตื่นเต้นมากทุกคนค่ะพูดค่อยๆหน่อยนะต้องขออภัยเนาะ ขออภัยขออภัยเป็นอย่างแรงเลยนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะตัดทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคนค่ะ เอาดินออกเนาะ อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอาไปนะทุกคน ใหญ่มากทุกคน เฮ้ยตื่นเต้นจ้า ขออภัยนะตื่นเต้นตื่นเต้น อีกดอก ป่านี้ ขึ้นแบบดินระเบิดเลยนะทุกคน ป้านุชก็มีความสุขนะได้เห็นเห็ดขึ้นขนาดนี้ ตอนแรกเขาคิดว่าจะไม่ขึ้นเนาะพอฝนตกไม่หยุด พากันขึ้นใหญ่เลยทุกคนดูนะ ตรงไหนอีก เดี๋ยว ป้านุชหาต่อเดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน ตัดขาจ้า นี่มาแป๊บเดียว5 นาทีทุกคน ไม่นานเนาะ เก็บต่อ <laughs> มาตรงนี้อีกทุกคน หาต่ออีกนะคะทุกคนค่ะ แฟนป้านุชไม่รู้หายไปไหนเลยทุกคน ป้านุชก็มัวแต่หาเห็ดเนาะ นี่เจออีกแล้ว <laughs> ตอนนี้นะทุกคนค่ะ เห็ดขึ้นนะคะเห็ดคอยวันขึ้น แต่ขึ้นได้เยอะเหมือนปีกายเนาะปีนี้ นี่ดูทุกคนดู ขึ้นแบบสวยงามมาก เรียงกันเลย ดูนะ ดูนะทุกคนค่ะ ได้อีกแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ ได้แล้วนะคะ มาประมาณ20 นาทีแล้วนะคะทุกคนป้านุชดูนาฬิกาไว้เนาะ20 นาทีแล้วนะ ทำความสะอาดก่อน ก็ได้ มัดกันนอด เว้นตา เป็น ทุกคนจ๋ามาเก็บเห็ดผึ้งหวานแฟนเรียกมาเก็บ เห็ดคันตะแรนะคะทุกคน ชื่อนางเก็บก่อนเนาะ นี่ ดอกใหญ่เลยทุกคน อยู่นะเป็นพวงเป็นพุ่มเลยโอ้ นี่นะคะทุกคน ถอนออกมาก็จะเป็นกระจุกเลยนะทุกคนจ๋าดูนะ อ่ะ
Oj.
ข้ามผิด ฟอลด ตากับยาย อยู่ว่างๆก็มาเนาะทุกคนไม่ได้ทำงานอะไร ก็เข้าป่าหาเห็ดเช่นเดิมนะคะ นางไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะนางร้อน <laughs> ดูนะ เป็นดาอ้อมทีตา
Jag sitter
เห็ด <laughs> โอเค อินเดตีตา ไปทางไหนนอฝรั่งนั่น เยอะเยอะจิตะ เห็ดนะคะทุกคน ไอเห็ด มันเป็นป่ารกนะทุกคน โอ้ยมนุษย์ก็มุดเข้ามาในป่าเนาะ เป็นป่าสนนะคะทุกคนค่ะ โอ้ดูนะรกเหมือนกันเนาะทุกคน ออกมาได้แล้วทุกคน ทำความสะอาดต่อ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ วันนี้ก็จะได้เห็ดผึ้งหวานมาเท่านี้นะคะทุกคนค่ะ ฝนเปิดนะคะทุกคนฝนตก 3-4 วันเนาะฝนเปิดเห็ดมันก็จะโตประมาณนี้นะคะ ดอกก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยเนาะ <laughs> ดอกใหญ่ ดอกมันใหญ่มากทุกคนดอกใหญ่มากดูนะคะ ดอกใหญ่ดอกเล็กเลยนะ ดอกเล็กๆก็อวบๆอันๆทุกคนจ๋าอวบๆเลยเนาะนี่อวบๆประมาณนี้ อวบมากทุกคนเนี่ยนี่คือดอกเล็กนะ กำลังตุมๆป้านุชก็เอามาเนาะทุกคน เขาก็ไปเจอเห็ด มันปูอีกนะคะทุกคนไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ยทุกคนเพิ่งมาถึงเนาะ ป้านุชจะเอามาทำที่บ้านไงทุกคน ดอกใหญ่มากทุกคนดูเนี่ยโอ้โหดอกใหญ่ ไม่มีใครไปเจอเลยทุกคน มันก็เลยใหญ่เนาะ นี่ ดอกตุ้มๆทุกคนนี่ ป้านุชเห็นแล้วปื้มปื้ม มันได้ผลไงทุกคนเขาได้ผลเนาะ เนี่ยตุ้มๆนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำความสะอาดเลยนะคะทุกคนขา <laughs> ถึงบ้านแล้วเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ